ทั้งความเร็วรอบ ขนแปลง และก็รายละเอียดตู้ไฟคอนโทรลมอเตอร์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบออโต้ทั้งสองตัวนะ คำว่าออโต้ผมก็คือนี่ยกแปลงขึ้น เครื่องดับ เอาแปลงลง เซ็นเซอร์จะจับเครื่องทำงาน ยกขึ้นดับ เอาลงติด ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเขาใช้ล้างถังขาวกัน ก็เลยใช้ขนแปลงแบบแข็ง แล้วก็ลดรอบมอเตอร์ให้ช้าลง เพื่อไม่ให้ถังใสถลอก แต่ถ้าว่าใช้รอบเท่าตัวนู้นถังหลอก ก็เลยต้องลดรอบมอเตอร์มา เพื่อนี่ เพื่อใช้ล้างถังขาวกัน ขนมันก็เลยแข็ง ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ล้างถังขาว ล้างเฉพาะถังใส ก็เลยใช้รอบเร็วได้ ตั้งแต่ขนใช้แบบนี้ แต่ว่าข้างหลังใช้แบบแข็ง ตู้คอนโทรลข้างหลังก็ไม่เหมือนกัน มันเป็นสูตร อันนี้ผมมาบอก ที่มาเนี่ยผมทำตามสูตร เลยวันนี้น่ารู้นะว่าความเร็วรอบไม่เท่ากัน ขนแปลงกันไม่เหมือนกันนะ ซึ่งก็มีวาล์วเปิดน้ำทิ้งเวลาเลิกงาน ทั้งสองตัว